สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะมาอัปเดตที่ชมนะฮะ ตัวนี้เป็นแม่วัวท้องที่2นะครับเป็นแม่วัวท้องที่2นะครับตัวนี้ นะครับ เป็นแม่วัวท้องที่2นะครับ ผสมผ่านรอบไปแล้วนะครับ ผ่านรอบไปแล้วนะครับ อายุก็ประมาณ48วันนะเดี๋ยวจะ เตรียมส่งลูกค้านะครับเอาไปอุลตราซาวด์ดูที่บ้านลูกค้านะครับถ้าไม่ท้องทางเราก็จะเข็นกลับบ้านเลยนะครับเดี๋ยวตามมาลุ้นกันนะเพราะว่าเขาเงียบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้หมอไปซาวที่นู่นเลยนะครับ ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ก็ขายวัวกันอย่างนี้เลยนะฮะไปถึงลูกค้าก็ให้หมอทางนู้นตรวจเลยไม่ท้องเราเข็นกลับนะครับ เรารับประกันท้องนะครับตัวนี้นะครับไม่ท้องก็เข็นกลับเลยนะครับจะได้สบายใจลูกค้าด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ท้ายก็สูง147เซนนะครับตัวนี้ สวยงามมาก โอเคครับก็ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยฮะเดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ วัวถึงคอกแล้วครับตอนนี้รอหมอมาตรวจท้องนะครับ รอหมอมาตรวจอุลตราซาวด์นะครับ
ให้บอกก็เตรียม เดี๋ยวพี่มาฟังนี้ก็ได้ครับ
ท้องไหมครับ ท้องนะครับ ตรวจท้องที่อุลตราซาวด์นะครับ